เมฆ นี่ไงหนังสือหุ่นยนต์ที่นายอยากได้
อืม คุณลุงครับบนชั้นนั้นหนังสืออะไรเหรอครับ
อ๋อ หนังสือพระราชนิพนธ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะสี่เล่มนี้เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนเยอะมากเลยนะ
เป็นแรงบันดาลใจยังไงเหรอคะ
ที่จริงเรื่องมันก็ตั้งแต่ยี่สิบกว่าปีก่อน ตอนนั้นลุงเพิ่งเปิดร้านใหม่ๆ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
พวกหนังสือกีฬาก็จะอยู่ชั้นนี้แหละครับ
ขอโทษด้วยครับ ผมไม่อยากได้แล้ว
อ้าว ทำไมล่ะครับ
จะอ่านเยอะแค่ไหน จะซ้อมเยอะแค่ไหน มันก็ไม่ทำให้ผมเก่งขึ้นหรอก
อย่าเพิ่งหมดกำลังใจสิครับ
จริงๆ ผมควรจะเลิกว่ายน้ำแล้วไปทำอย่างอื่นได้แล้ว
นี่เป็นหนังสือของในหลวงเรื่องพระมหาชนกที่พูดถึงความพยายาม ผมอ่านจบแล้วคิดว่าน่าจะเหมาะกับคุณนะครับ ไม่นานลุงก็เห็นเขาคนนั้นในทีวี เขาได้ไปแข่งว่ายน้ำในฐานะตัวแทนทีมชาติ อีกครั้งหนึ่งก็เคยมีเจ้าของกิจการที่ธุรกิจของเขาขาดทุนมาเป็นปี แต่ก็ไม่ยอมปลดพนักงาน
ไม่ พวกเขาจะลำบากกว่าผมหลายเท่า
ผมขอแนะนำอีกเล่มได้ไหมครับ คุณเป็นผู้นำที่ดีเหมือนตัวละครในเรื่องติโตที่ในหลวงทรงแปล เป็นเรื่องของผู้นำคนหนึ่งที่พยายามพาประเทศฝ่าวิกฤต ผมเชื่อว่าถ้าคุณมีความมุ่งมั่นและความพยายามเหมือนติโต น่าจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นนะครับ แล้วก็สาวออฟฟิศคนหนึ่งที่เธอรู้สึกว่าเธอทุ่มเทให้กับบริษัทอย่างมาก แต่เจ้านายไม่เคยเห็นคุณค่าจนเธออยากลาออก ลองอ่านเล่มนี้ดูสิครับ เล่มนี้ในหลวงท่านแปล เป็นเรื่องของหน่วยสืบราชการลับ ที่พยายามช่วยให้บ้านเมืองรอดพ้นสงครามอยู่หลายปี โดยไม่มีใครรู้ เพราะเขาเชื่อว่าการทำดีไม่จำเป็นที่ผลต้องเกิดกับตนเอง แต่ควรให้เกิดกับบ้านเมือง
คุณลุงมีการ์ตูนไหมครับปิดเทอมแล้วอ่ะแม่บอกว่าให้อ่านการ์ตูนได้ครับ
งั้นต้องเรื่องของทองแดงฉบับการ์ตูนไปเลยเล่มนี้ในหลวงแต่งนะจะได้เห็นว่าคุณทองแดงนั้นมีความซื่อสัตย์ฉลาดและกตัญญูมากๆเลยละ
ว้าว โอ้ยเฮ้ยดูดิคุณทองแดง
โห ผมขอทั้งสี่เล่มเลยได้ไหมครับปู่
อืมที่จริงของปู่ก็มีครบนะแต่อยู่ที่เพชรบุรีโน่นนะ ถ้าอย่างนั้นปู่ซื้อให้แม่เป็นของขวัญละกัน
เป็นของขวัญที่ดีมากเลยนะครับเพราะหนังสือของในหลวงรัชกาลที่เก้าทั้งสนุกและมีข้อคิดทุกเล่ม ท่านทรงแตกฉานเรื่องภาษามากเลยล่ะครับ
แล้วพระองค์ท่านก็ใช้พระปรีชาสามารถทางภาษาสอนให้คนมีหลักการในการดำเนินชีวิต ทั้งเรื่องความพยายามการทำดีโดยไม่หวังผล ความมุ่งมั่นที่จะผ่านพ้นวิกฤตและความซื่อสัตย์กตัญญู
และท่านก็ทรงต้องการให้เข้าถึงทุกคนด้วยนะแม้แต่ผู้มีปัญหาทางการมองเห็นก็มีพระมหาชนกฉบับอักษรเบรลด้วย
โหดีมากๆเลยค่ะ
เอานี่ได้แล้วสี่เล่ม
โห <laughs> วันนี้ได้รู้ว่าหนังสือที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงแต่งและแปลทั้งนายอินผู้ปิดทองหลังพระติโตพระมหาชนกและเรื่องทองแดง ทุกเล่มมีคำสอนและสร้างแรงบันดาลใจช่วยให้คนไทยมีหลักการในการดำเนินชีวิต
ตลอดปีจงมีสุขใจ
นี่รู้หรือเปล่าว่าเพลงนี้คือเพลงพระราชนิพนธ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะแล้วไม่ใช่แค่ดนตรีนะท่านมีพระอัจฉริยภาพทางศิลปะหลายด้านเลยล่ะมีงานของท่านจัดแสดงที่หออัครศิลปินนะ
พี่ครับรูปไหนคือรูปที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าถ่ายเหรอครับ?